สวัสดีครับเราก็มาเข้าสู่การดูดวงธรรมบารมีนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเราก็มาเข้าถึงเดือนที่สามแล้วนะแป๊บๆจากปีใหม่มานะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็มาถึงชาวชาวราศีมังกรของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูดวงกันว่าในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรนะครับมีนาคม สองห้าหกหก เนี้ย ดวงการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนนี้จะมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับแอดมินขอให้ชาวราศีมังกรนะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก สามสิบ วินาทีนะครับเราก็มาเข้าสู่การเปิดไพ่ดูดวงสำหรับชาวราศีมังกรนะครับก่อนจะเปิดไพ่นะแอดมินก็ขออวยพรนะครับสำหรับชาวราศีมังกรทุกท่านนะ ขอให้ท่านจงโชคดีนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับผมเรามาดูสถานการณ์ในช่วงนี้กันของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคม สองห้าหกหก นี้นะครับเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรก ไพ่สเตรทไพ่ หญิงแกร่งผู้สยบพญาราชสีห์ตรงนี้มันบ่งบอกว่าอะไร ในเดือนนี้นะครับนะแอดมินพูดเลยว่าไม่ได้อวยนะขอพูดตามไพ่เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานคุณก็ดีเอาเรื่องการงานก่อนละกันนะเรื่องธุรกิจเรื่องการงานน่ะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันบังเกิดผลจากความวิริยะความเพียรและความพยายามหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของชาวราศีมังกรเองหลายๆคนเลยนะ อ่าหลายๆท่านในเดือนนี้นะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือทำมาค้าขายอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่นะครับจะประสบความสำเร็จอย่างสูงมากนะครับเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้ เป็นไพ่หญิงสาวผู้สยบราชสีห์ได้เขาเรียกว่าลักษณะตัวตนเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งส่วนใหญ่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเดือนนี้คุณต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเป็นผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวก็ดีเดือนนี้ ผลประกอบการธุรกิจนะกำไรการค้าขายในเดือนนี้นะครับจะ ทะลักทลายล้นหลามมากสมมุติว่า คุณเปิดร้านอาหารแล้วกันนะในแต่ละเดือนเนี่ยคุณอาจจะได้เดือนเฉลี่ยนะหักค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่า เอ่อจิปาถะไปแล้วเนี่ยผลผลกำไรต่อเดือนเดือนละแสนนะเดือนนี้คุณอาจจะได้อยู่ที่ราว สองถึงสามแสนบาทต่อเดือนก็เป็นไปได้หรือสองนะครับบางคนเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะครับพนักงานออฟฟิศหรือทำงานในองค์กรใดองค์กรหนึ่งในเดือนนี้ คุณจะมีความสำเร็จอย่างสูงเขาเรียกว่าสำเร็จเกินคาดเกินเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับมันเกิดจากความเพียรการวางแผนวิริยะของตัวคุณเองล้วนๆเลยพอไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า สตรีร่างบอบบางอะนะครับที่สามารถสยบราชสีห์ได้ไม่ธรรมดานะเขาเรียกว่ามันผลจากความวิริยะความภาคเพียรของคุณเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้มันส่งผลสำเร็จให้กับตัวคุณนะครับแล้วก็สองสำหรับผู้ที่รับรับราชการ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนก็ดีข้าราชการเอกข้าราชการพลเรือนก็ดีหรือ ข้าราชการตำรวจทหารก็ดีนะครับในเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสจะได้เสนอชื่อ ถูกวางตัวให้เลื่อนขั้นมีตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงมียศมีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิมในเดือนนี้นะมีการวางตัวส่วนว่าจะได้เลื่อนในเดือนไหนต้องมาเปิดดูอีกทีนะครับนะเขาเรียกว่าโอเคเปิดมาเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่มีความสำเร็จอย่างดีเลยนะก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ ใบที่สอง ไพ่เกี่ยวกับอัศวินถือเหรียญ Knight of Pentacles อ่ะเราจะเห็นว่าอัศวินนั่งบนหลังม้านะครับนะถือเหรียญแล้วกำลังแบบ มองไปข้างหน้าอยู่ม้าไม่ได้วิ่งนะถ้าเราตีความจากไพ่เนี้ยต่อจากไพ่ใบแรกอะตอนเนี้ยตัวคุณนะครับหลายๆคนเนี่ยเริ่มกำลังหยุดนิ่งหยุดนิ่งคือหยุดมองอนาคตแล้วว่าจากนี้เราจะวางอนาคตไปอย่างไรเราจะ control ตัวเองไปในทิศทางใดนะเพื่ออนาคตบางคนนะครับอาจจะเป็นพนักงานประจำอันนี้แอดมินพูดนะทำงานประจำอยู่มาหลายๆปีแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแผนกเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในสายอาชีพที่คุณทำตอนนี้ มีทั้งเงินเก็บมีทั้งอะไรอยู่เพียงพอคุณก็มีความคิดตอนนี้ว่าเฮ้ย เราจะทำงานแบบนี้ต่อไปไหมนะตอนนี้เราก็มีแฟนอยากจะมีอนาคตแล้วถ้าเราทำงานอย่างนี้ต่อไปในภายภาคหน้าเนี้ย เออเราอยู่ในองค์กรเนี้ยมันจะดีกว่านี้ไหมหรือว่าเราควรที่จะออกมาประกอบสัมมาอาชีพประกอบกิจการประกอบธุรกิจของเราเองดีไหมตอนนี้ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับของใครหลายๆคนในชาวราศีมังกรเลยว่าจะเอายังไงกับชีวิตช่วงนี้บางคนรับราชการก็ดีนะเราก็ดูตัวเองว่าเออเนี่ย ถ้าสมมติต่อไปตำแหน่งหน้าที่การงานมันสูงขึ้นก็ดีนะเงินเงินนิดเงินเดือนสูงขึ้นสวัสดิการดีขึ้นตำแหน่งดี มันเป็นหลักประกันในการที่เราสามารถดูแลครอบครัวของเราได้ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังวางแผนไว้อยู่ช่วงนี้คุณกำลังวางแผนชีวิตเลยว่าจะเอาชีวิตของคุณไปอย่างไรดีจะดูแลตัวคุณเอง คุณจะดูแลคุณตัวคุณเองได้ดีไหมดูแลครอบครัวคนที่คุณรักได้ดีไหมมันเป็นช่วงแห่งการวางแผนช่วงนี้คิดให้ดีนะครับนะว่าจะเอายังไงกับชีวิตคุณต่อไปนะตรงนี้ Eight of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญ ต่อไปนะครับก็ถือว่าจะคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันบอกเกี่ยวกับว่าหนึ่งมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับสำหรับ ตำแหน่งงานใหม่ก็ได้แอดมินบอกแล้วว่าเชื่อว่าตัวคุณน่ะ จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะครับปรับเงินเดือนให้สูงขึ้นนะหรือแม้บางคนเนี่ย อาจจะแบบ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าบางคนเนี่ยเอ้ยเราก็มีประสบการณ์นะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากงานประจำมาเยอะแล้วตอนนี้ เออเราเนี่ยอยากจะออกมาทำอะไรส่วนตัวสมมุติว่าเออแอดมินยกตัวอย่างว่าคุณ เอ่อทำเกี่ยวกับบริษัท อ่าเอาอย่างแอดมินแล้วกันนะแอดมินก็เป็นฟรีแลนซ์แต่ก่อนเนี่ย เป็นทั้งฟรีแลนซ์ด้วยแล้วก็ดูดวงด้วยใช่ไหมอย่างก่อนแอดมินก็เป็นฟรีแลนซ์นะสมมติคุณเป็นฟรีแลนซ์แล้วกันแอดมินยกตัวอย่างฟรีแลนซ์รับฟรีแลนซ์ไปดีลงานห้างนั้นห้างนี้บ้างไปเปิด งานอีเวนท์ที่นู่นที่นี่บ้างเนี่ย คุณอาจจะมีประสบการณ์ตรงนี้มากว่าสิบปีแล้วสิบห้าปีแล้วขึ้นไปเนี่ยจนคุณคิดว่าเฮ้ยตอนเนี้ย ถ้าเราทำอยู่ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเป็นลูกจ้างแล้วใช่ป่ะเป็นมือปืนคอยรับจ้างงานนู้นงานนี้บริษัทนู้นบริษัทนี้ทำไมเราไม่มาเปิดเองเลยล่ะเนี่ยแหละมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วเฮ้ยเราก็มีประสบการณ์ในการจัดอีเวนต์นะจัดอีเวนต์งานเลี้ยงบ้างอีเวนต์การเปิดบูธแจกของสัมมนาแล้วก็ไง ขายงานให้แก่ลูกค้าเฮ้ยเรามาทำเองก็ได้นี่เนี่ยอย่างแอดมินเป็นฟรีแลนซ์ก็ขายงานเหมือนกันบางทีนะเราก็ทำตรงนี้ให้มาเออเราก็มีประสบการณ์มาเปิดบริษัทเองไปดีลงานไปทำอะไรเออเฮ้ยจากให้เราเป็นแบบลูกจ้างเราก็สามารถเป็นนายของตัวเราเองได้ตรงเนี้ย หรือไม่บางคนเนี่ยนะครับอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำอาหารนะออกมาเปิดร้านอาหารเองก็ได้ทำอาหารเป็นนายของตัวเองรับผิดชอบตัวเองอย่างนี้เขาเรียกว่า ชีวิตน่ะอาอาจจะออกมาเริ่มต้นเองใหม่ๆไม่ ไม่มัวอยู่กับงานประจำไม่มัวอยู่กับสิ่งที่มันซ้ำๆซากๆเนี่ยบางคนนะแอดมินไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ต้องออกจากงานประจำตรงนี้แต่มันจะมีบางคนเนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่แล้วไงไม่อยากจะเป็นลูกจ้างใครแล้วอยากจะออกมาเป็นนายของตัวเราเองเนี่ยก็ได้นะครับในเดือนนี้มันจะมีลู่ทางมันจะมีช่องทางในการนำมาหากินแล้วคุณออกมาทำบางคนเนี่ยก็สามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ไปได้ดีด้วยตรงนี้นะลองพิจารณานะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของใครหลายๆคนแต่ถ้าคุณอยู่ต่อเนี่ยแอดมินก็บอกเลยว่า คุณก็ไม่ย่ำอยู่กับที่หรอกการงานคุณก็เติบโตหน้าที่การงานก็สูงขึ้นจากนี้ไปเป็นต้นไปนะอยู่ที่ว่าคุณเบื่องานประจำหรือเปล่าหรือจะออกมาเริ่มต้นอะไรของตัวเองและเป็นธุรกิจของตัวเองไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องรับ ไม่ต้องรับฟังคำสั่งจากใครอ่ะตรงนี้ เก้าดาบ เออช่วงนี้ก็คิดมากเหมือนกันนะ ก็กังวลถึงอนาคตที่กำลังเข้ามานะครับบางคนช่วงนี้นะ ก็ กังวลกับตัวเองว่าอนาคตเนี่ยเราจะไปรอดไหมอนาคตเราจะมีความสุขไหมเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ไหมดูแลครอบครัวคนที่เรารักได้ไหมเราจะใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทุกวันเนี่ย แข่งขันสูงนะแอดมินเข้าใจ ตอนที่แอดมินเรียนจบใหม่ๆเนี่ยโอ้โหแบบ เอาง่ายๆอ่ะปีหนึ่งไม่ได้งานอ่ะ จนแบบมาได้งานเออเป็นฟรีแลนซ์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแล้วเราก็เริ่มต้นชีวิตฟรีแลนซ์มาจนปัจจุบันเนี่ยจริงๆนะเราก็มาดูดวงเป็นอาชีพเสริมอย่างนี้นะครับเนี่ยมันเป็นจริงๆเครียดบางคนนักศึกษาจบใหม่อ่ะบางทีจบมาเป็นเดือนจบมาปีกว่ายังไม่ได้งานก็เครียดตอนเนี้ยเริ่มต้น จะเริ่มต้นยังไงชีวิตดีนะไม่ต้องแอดมินจะบอกว่าเครียดเนี่ยมันเป็นเราเครียดได้นะครับแต่เราต้องมีสติวางแผนว่าเราจะวางดำเนินชีวิตตัวเองยังไงจากนี้ไปสำหรับคนที่ยังไม่มีงานนะ แต่แอดมินบอกเลยว่าช่วงนี้สำหรับคนที่ตกงานอยู่ยังไม่ได้หางานลองไปสมัครงานทิ้งไว้ดูนะครับสมัครงานทิ้งไว้ก่อนนะ แล้วก็ในช่วงเดือน แต่แอดมินเชื่อว่านะครับว่า ฟ้าวันใหม่มันขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าคุณมันก็ต้องได้งานอะนะแต่ว่างานที่ได้เนี่ยสำหรับบางคนนะครับว่า มันจะถูกใจกับตัวเราเองหรือเปล่าสำหรับคนที่ยังไม่มีงานน่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้แต่ช่วงนี้ก็ คุณค่อนข้างเครียดพอสมควรเหมือนกันนะครับลองปรึกษาใครให้หลายคนดูคุยกับคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะไม่สบายใจเรื่องอะไรเครียดนะครับถึงแม้บางคุณบางท่านเนี่ยอาจจะมีงานประจำทำอยู่แล้วก็จริงแต่ว่าก็เครียดถึงอนาคตอยู่ว่าเอ้ยเราจะทำต่อไปไหมหรือว่าเราจะอยู่อย่างนี้มันจะเป็นยังไงนะช่วงนี้กังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะครับ ทำใจให้สบายๆอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลมากนะกังวลไปมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเราโฟกัสกับปัจจุบันทำกับปัจจุบันให้มันดีที่สุดดีกว่าจริงไหมนะครับนะ แต่ยังไม่มีหรอกคุณกังวลตีตัวไปก่อนไข้นั่นเอง กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แฮงแมนนะเรามาดู ไพ่ใบนี้นะครับแอดมินตีความได้สองความหมายจะว่าดีก็ดีจะว่าแย่ก็แย่แต่แอดมินดูภาพรวมเอ่อก่อนหน้านี้ที่ไพ่ที่เปิดมาเนี่ยโดยรวมนะครับเขาเรียกว่า เรื่องแย่ๆในชีวิตของคุณนะที่มันผ่านมาในชีวิตของคุณเนี่ยนะครับมันกำลังจะผ่านไป จากนี้นะครับจากนี้เป็นต้นไปฟังแอดมินนะสิ่งดีๆนะครับกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะเขาเรียกว่ามรสุมชีวิตนะมันกำลังจะผ่านพ้นไปนะตรงนี้ฟังให้ดีมรสุมชีวิตมันกำลังจะผ่านพ้นไปสิ่งดีๆกำลังบังเกิดกับคุณแล้วนะครับนะ ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจรับสิ่งดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีตอนนี้นะมันจะมีเข้ามาตรงนี้แต่เรื่องความรักแอดมินยังไม่โฟกัสนะเพราะมันมันยังมีมันยังไม่มีเรื่องของความรักขึ้นมาเอาเป็นว่าเรื่องงานเรื่องเงินก่อนละกันคุณจะมีโอกาสดีๆมากมายในเดือนมีนาคมนี้นะครับนะไม่ต้องกังวลอะไร Page of Cup พูดถึงความรักเรามาดูความรักกันหน่อย ไพ่เด็กสาวถือถ้วย สำหรับความรักขอโฟกัสที่คนโสดกันแล้วกันนะครับนะคนโสดในชาวราศีมังกรเดือนนี้นะครับก็ อ่า จะมีความรักเข้ามานะ อ่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าความรักแล้วกันเอาเป็นว่า จะมีคนที่เข้ามาชอบพอเรานะครับนะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า Page of Cup เนี่ยไพ่เด็กนะเด็กถือถ้วยนะจะมีเด็กที่อายุน้อยกว่าเราเนี่ยมาชอบเรานะ ทั้งท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับนะไหนก็ลองเปิดใจรับดูนะอย่าไปคิดว่าเรากินเด็กนะครับนะบางคน บางท่านนี่อายุก็ สามสิบไปแล้วสามสิบกว่าอาจจะมีเด็ก ยี่สิบกว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมาชอบเรานะครับอยากจะรู้จักกับเราเข้ามาเราก็เปิดใจลองพูดคุยดูนะ ตรงเนี้ยก็อนาคตก็มีโอกาสจะได้แบบเป็นแฟนเต็มตัวก็ได้ตรงนี้แต่มันจะมีว่าคนเข้ามาชอบคุณในเดือนนี้แต่แอดมินยังไม่ฟันธงว่าการเข้ามาครั้งนี้เป็นรักแท้หรือรักเหลือเป็นเป็นรักแท้หรือชั่วคราวเพราะไพ่ยังไม่ได้บอกชัดเจนแต่แค่บอกว่า Page of Cup ว่าเด็กถือถ้วยอ่ะมันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามานะครับมีคนเข้ามาชอบคุณเป็นคนที่อายุน้อยกว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะในเดือนมีนาคมนี้ Three of Cup ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะสามถ้วย เราจะเห็นว่าเป็นไพ่ของหญิงสาวเนี่ยกำลังเต้นระบำนะครับถือถ้วยบนเหนือหัวแล้วก็เดินเต้นระบำบนทุ่งลาเวนเดอร์เลยไหมตรงนี้เขาเรียกว่าการงานเดือนนี้นะครับคุณสำเร็จแน่นอนนะ ยอดทะลุนะครับยอดขายทะลุจัดซื้อก็ดีแล้วก็กิจการงานแอดมินบอกเลยว่านะครับรายได้ถล่มทลายในเดือนนี้แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะ อยู่ที่ผลประกอบการของท่านเองและกันในเดือนนี้นะครับและความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะครับที่จะมีเข้ามาเนี่ยแอดมินว่ามันกระชุ่มกระชวยหัวใจดีนะลองเปิดใจลองเปิดใจรับดูเขาเรียกว่า คุณจะเจอคนที่ถูกใจพูดจากันรู้เรื่องส่วนอนาคตเนี่ยจะได้เป็นความรักหรือไม่นั้นมันอยู่ที่ตัวคุณและตัวเขาสองคนเท่านั้นเองนะครับนะแต่มันมีการพูดคุยกันแน่นอนนะเขาเรียกว่าเคมีมันตรงกันน่ะคุยกันรู้เรื่องคุยกันถูกอกถูกใจก็ขอเป็นเรื่องของอนาคตนะครับนะที่คุณจะได้เจอว่ารักครั้งนี้มันจะเป็นรักแท้สำหรับชาวราศีมังกรหรือไม่วงเล็บ วงเล็บของคนโสดนะอ่า อืมรวยนี่ว่า Ten of Pentacles ไพ่สิบเหรียญอ่าชาวราศีมังกรเดือนนี้บอกแล้วการเงินดีมากเห็นไหมไพ่สิบเหรียญนะมีการเฉลิมฉลองนะกับคนรักมีการกินเลี้ยงบางบางคนอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่ด้วยซ้ำนะมีการวางแผนอนาคตด้วยการเก็บเงินเก็บทองรวยไปซื้อที่ช่วงนี้ถ้าแบบว่าเออแบบ แนะนำนะส่วนตัวไม่เกี่ยวกับไพ่ ถ้าคนที่มีตังค์มากมายนะครับนะเราไม่รู้ว่า จะบริหารเงินยังไงเนี่ยลองไปซื้อทองคำเก็บไว้ก็ได้นะครับลองหาทองคำซื้อทองคำอะไรเนี่ยเก็บไว้แล้วก็ ลองดูว่าทองคำมันมีขึ้นมีลงยังไงนะอย่างเงี้ยเขาเล่นทองคำอยู่แอดมินก็จะเล่นเหมือนกันตรงเนี้ยนะแต่การเงินในเดือนนี้ถือว่าโอเคถือว่าดีนะครับ นะการเงินดีมากจะมีช่องทางในการทำมาหากินช่องทางในการหาเงินเข้ามาในเดือนนี้เยอะนะเตรียมตัวรับทรัพย์แล้วกันนะครับแล้วก็ถือว่าโชคลาภก็มีเข้ามาบ้างในเดือนนี้เหมือนกันนะ อืมใบนี้โผล่มาแล้ว รู้สึกว่าเปิดมา เก้าราศียังไม่มีนะแต่ใบนี้ดันโผล่ขึ้นมาก็ ระมัดระวังนะครับนะไพ่เจ็ดดาบก็มีคนหมั่นไส้คุณอยู่นะ มีคนอิจฉาริษยาตาร้อนมีคนหมั่นไส้คอยจะพูดจากันเหน็บแนม พูดจากันแนกันแหนนะครับแต่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะถึงเขาจะทำไปเนี่ยก็ถือว่าคนอื่นเขาก็มองออกว่าไอ้นี่มันอิจฉานี่หว่าเฮ้ยมันไปพูดจาใส่ร้ายเขาไม่กันแนกันแหน พยายามหาทางเลื่อยแข้งเลื่อยขาให้คุณตกต่ำนะแต่สุดท้ายเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะได้แค่วางแผนได้แค่อิจฉาแล้วก็เอาคุณไปนินทาลับหลังตรงนี้มันจะมีพวกนี้เข้ามาก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับบอกให้รู้ มาสรุปใบสุดท้ายของชาวราศีมังกรกันสรุปเป็นยังไง The Magician ไพ่แห่งนะ ไพ่แห่งจอมเวทผู้สร้างสรรค์นะ ต่อไปแอดมินบอกเลยว่านะครับหน้าที่การงานก็ดีนะครับตำแหน่งคุณจะสูงขึ้นร่ำรวยขึ้นนะ มีกินมีใช้ไม่ขัดไม่สน The Magician เรียกว่าเป็นไพ่แห่งมาเป็นไพ่แห่งจอมเวทนะครับเป็นไพ่แห่งผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์เขาเรียกว่าเป็นคนที่มี ไอ คิว สูงอ่ะ เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่หยุดอยู่กับที่นะสามารถรังสรรค์ผลงานใหม่ๆได้ตัวคุณเนี่ยสามารถมีความคิดมีไอเดียใหม่ๆเข้ามานะทำให้กิจการของคุณเจริญเติบโตให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะสมมุติว่าเนี่ยคุณอาจจะขายเสื้อผ้าอะเสื้อผ้าสตรีสุภาพสตรีใช่ป่ะคุณอาจจะขยับขยายไปเปิดอีกสาขาหนึ่งแต่อาจจะทำเป็นแบบเสื้อผ้าแฟชั่นของคุณสุภาพบุรุษก็เป็นไปได้อันนี้เป็นการต่อยอดธุรกิจจริงป่ะมันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณหรือเออ เปลี่ยนไปทำเกี่ยวกับพวกอะไรนะ กำไลข้อมือนะ หินเออหินหินเกี่ยวกับพวกโชคลาภอะไรก็ได้ใช่หินเออมันเรียกว่าอะไรหินสีอ่ะหินสีพวกนี้หินมงคลพวกนี้ใช่ไหม กำไลข้อมือหินมงคลอะไรพวกนี้ก็ หยกอะไรก็ได้เนี่ยแอดมินยกตัวอย่างเฉยๆนะคุณทำได้หมดเลยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าต่อยอดธุรกิจต่อยอดไอเดียมาให้มันซ้ำกันตรงเนี้ยเขาเรียกมันจะทำให้แบบกิจการงานของคุณมีการเจริญเติบโตมีการก้าวหน้าไปได้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่ารวยแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนนะตรงนี้ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นคำทำนายโดยรวมนะ ของชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะ ขอให้โชคดีก่อนจบนะครับแอดมินก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ได้โปรดดลบันดาลให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ